สวัสดีครับ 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 เลขเด่นม้าสีหมอกนะครับใบตรวจม้าสีหมอกใบชมพูนะครับ นี่งวดที่แล้วเข้า58เลยนะครับ58นะครับล่าง มาบน7นะครับ ใครติดตามอยู่นี่ตรงนี้เน้นล่างนะครับล่าง นี่เข้าล่างนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ศาลเจ้าพ่อขุนเล็กเด่นบนเข้านะครับ7ตรงนี้ พรุ่งนี้รวยเนี่ยยังเข้าเลขเด่น7นะครับ อันนี้นี่ก็เข้านะครับ หวยตะเคียนทองเข้า72นะครับ ใครเคยติดตามตรงไหนก็แคปหน้าจอไว้นะครับ นี่ให้ล่างไว้บนนะครับ นี่ อันนี้ล่างเข้าทุกงวด ประมาณ58ที่ทักษิณงวดที่แล้วไม่มานะครับ อาจารย์หนูกลับมาเดินนะครับ กลับมาเดินก็เข้าสองอันเลย ทั้งบนและล่างนะ เห็นไหม จันหนูกลับมาเดินเต็มที่เลยเต็มสุบเลย นี่เจ้าพ่อปากแดง ซุปเปอร์เฮงก็ไม่เข้า มาสีหมอก นี่เลขเด่นวิ่ง7นะ ล่าง5นะ เข้าไปที่5นะ เข้า58นะ ฟ้าลิขิตไม่เข้า ในล่างไว้บน เลขฟันธงงวดที่แล้ว ล่างไม่เข้า แน่นบน ไม่มีนะไม่เข้านะครับ กลางลุยงวดที่แล้ว ตรงๆเลย แล้วแม่ตะเคียนก็กลับมาเดินนะครับ ผู้เท่าน้ำโชคไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ยอดอาจารย์ ดังก็ไม่เข้า ไม่เข้านะครับล่างเห็นไหม คนชี้โชค นี่เด่นเหนือนะ เดี๋ยวไปที่7โอเค มาดูของงวดนี้กัน นี่เด้อเน้นล่างเด้อ3 6 9 1 5นะครับ ไปติดตามตรงไหนก็แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ครับ ศาลเจ้าพ่อขุนนี่เข้าทุกงวดนะครับ ถล่มเจ้ามืองวดที่แล้วเข้า27นะครับ ตรงนี้เข้าเลขเด่น58นะครับงวดที่แล้ว ข้างบนหลุดนะครับ5ตัวยังหลุด เบอร์จันหนูกัน งวดนี้เน้น36แล้วก็49นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ซุปเปอร์เฮงเฮง งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เฉพาะปากแดงก็ไม่เข้างวดที่แล้ว ม้าสีหมอกเลขเด่นเข้านะครับงวดที่แล้ว ข้างบนในล่างนะเลขเด่น ฟ้าลิขิตไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ฟันธงงวดที่แล้ว เข้า27บนตรงๆนะครับ เลขฟันธง เลขแม่นบนงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เจ้าแม่ตะเคียนงวดที่แล้วเข้านะครับ งวดนี้ก็น่าจะเข้าอีกแหละดูแล้วนะ ว่ามี3 4เป็น3รอง4ครูผู้เฒ่างวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ยอดอาจารย์ก็ไม่เข้านะครับ คนชี้โชคเข้านะครับงวดที่แล้วเข้า58นะครับล่างนะ ข้างบนเด่น1กับ7งวดที่แล้วข้างล่างเด่น05นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับม้าสีหมอกใบชมพู โอเคนะครับสวัสดีครับ